Channel Innovation เป็นการมองรูปแบบการปฏิวัติกลไกและระบบในเรื่องของการเข้าถึงการทำการตลาด รวมไปจนถึงการสื่อสารข้อมูลให้กับตัวกลุ่มลูกค้าที่ทำให้เรามองได้อย่างเป็นภาพรวมทำให้ลูกค้าสนใจเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ และบริการของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Grow Your Business with Innovation สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของตัว Channel Innovation ช่องทางใหม่ขยายวิธีการเข้าถึงลูกค้าครับ จุดเริ่มต้นที่สำคัญในการที่จะทำให้ลูกค้าเข้าถึงเราก็หนีไม่พ้นในเรื่องของตัว Channel หรือช่องทาง เวลาเราพูดถึง Channel Innovation เรากำลังจะพูดถึงการประยุกต์ใช้กระบวนการนวัตกรรม ในการมองหาออกแบบพัฒนาช่องทางที่ทำให้ลูกค้าเข้าถึงเข้าใจ รวมไปจนถึงรู้ถึงวิธีการใช้ตัวบริการหรือผลิตภัณฑ์ของเราด้วยนะครับ การออกแบบเรื่อง Channel Innovation เนี่ยองค์ประกอบที่สำคัญก็จะประกอบไปด้วยตัวผลิตภัณฑ์หรือบริการ ส่วนใหญ่คนมักจะลืมกันไป โดยเฉพาะคนที่เป็นคนพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆ เนื่องจากว่าเขามีความคุ้นชินแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าผลิตภัณฑ์หรือบริการของเขาเนี่ยมีรูปแบบหรือวิธีการใช้ยังไง แต่ถ้าเกิดเรากำลังจะมองถึงตัวกลุ่มผู้ค้า สิ่งที่ขาดหายไปส่วนใหญ่ก็คือเวลาเขาเห็นผลิตภัณฑ์ หรือเขาได้ยินบริการเป็นครั้งแรกเขาอาจจะไม่คุ้นชิน รูปแบบในเรื่องของการใช้ผลิตภัณฑ์ แล้วก็ตัวบริการ ดังนั้นก็จะมีรูปแบบของการพัฒนาตัว innovation ในเรื่องของตัวช่องทางเนี่ยหลากหลายด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ flagship store ตัวอย่างที่เราเคยเห็นนะครับ Apple ที่มีการทำ store เพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคสามารถเดินเข้าไปทดลองใช้รวมไปจนถึงสอบถามรายละเอียด เราอาจจะเรียกกันว่าเป็น education marketing ในการที่ทำให้ผู้บริโภคเข้าใจเข้าถึง และก็รู้วิธีการใช้งาน นอกจากเรื่องของตัว flagship store ก็จะมี flagship store อย่างอื่นนะครับ ที่เปิดโอกาสให้ลูกค้าเนี่ยเข้าไปเห็นเรียนรู้ แต่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีการซื้อผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็น Samsung ไม่ว่าจะเป็น LG จะมีการทำ flagship store ในลักษณะของการแสดงสินค้า เพื่อจะทำให้เห็นว่าเขามีการอัปเดตในเรื่องของตัวนวัตกรรม ปรับฟีเจอร์ฟังก์ชันใหม่ๆ แต่เน้นในการเรียนรู้นะครับมากกว่าการที่เราบอกว่าจะเน้นในเรื่องของการขาย ตัวอย่างอีกอันนึงที่น่าสนใจก็จะเป็นในลักษณะของตัว kiosk ก็อาจจะแตกต่างจากตัว flagship store ในลักษณะที่บอกว่าสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอให้กับลูกค้าเป็นสิ่งที่เข้าถึงง่าย เข้าใจง่าย รูปแบบฟีเจอร์ตัวผลิตภัณฑ์อาจจะมีความยากนัก ลูกค้าไม่ต้องการความรู้ ลูกค้าไม่ต้องการคำแนะนำมาก ลูกค้าต้องการการเห็นบ่อยๆ จนกระทั่งจดจำได้ว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้เนี่ยมีอยู่ เป็นการที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ของเราเข้าสู่ตลาด โดยทำให้คนคุ้นชินกับมัน อีกรูปแบบหนึ่งก็กลุ่มเฉพาะมากกว่านะครับในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของตัวช่องทางนวัตกรรม เรากำลังจะพูดถึงพวก multi level marketing ซึ่งเราจะคุ้นชินกับคนที่เขามีการขายของผ่านในเรื่องของการที่จะต้องหาสมาชิก รูปแบบตรงนี้นะครับก็มีการประยุกต์ใช้ที่ค่อนข้างหลากหลาย ในประเทศไทยเองเนี่ยก็จะมีการใช้ MLM ค่อนข้างเยอะ เราอาจจะคุ้นชินกับพวกยาลดความอ้วน ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มยาแล้วก็เป็นอาหารเสริม เหตุผลส่วนหนึ่งนะครับที่คนสนใจใช้ MLM นอกจากในเรื่องของการสร้างเครือข่ายที่บอกว่าเข้าถึงคนเยอะ แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะออกแบบ MLM เราสามารถหาตัวแทนที่ประสบกับปัญหา และเป็นผู้ใช้จริง คนกลุ่มนี้นะครับก็จะถือได้ว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่น่าสนใจ เพราะว่าคนกลุ่มนี้คือคนที่ประสบกับปัญหา และสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ และแก้ไขกับปัญหาที่ตัวเองเผชิญอยู่ได้ครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเป็นการทำนวัตกรรมที่น่าจะหลีกหนีไม่ได้ในยุคนี้ ก็จะเป็นในเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียแต่เรื่องของตัว Channel Innovation ในโซเชียลมีเดียตรงนี้ครับเรากำลังจะพูดถึงตัว Omni Media Omni Media คืออะไรนะครับคือการบริหารจัดการในการดูว่าช่องทางที่เป็น Digital Access ในช่องทางไหนบ้างที่ลูกค้าสามารถที่จะเข้าถึงเราได้ จริง ๆ แล้วกลุ่มลูกค้าก็มีความหลากหลาย ในความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเพศอายุรายได้ สิ่งที่เราต้องเข้าใจก่อนก็คือตัวโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มแต่ละแพลตฟอร์มนั้น กลุ่มลูกค้าแต่ละคนก็มีความสนใจแตกต่างกัน บางทีเราอาจจะใช้ Facebook จนชินนะครับ จนลืมไปว่าจริง ๆ ปัจจุบัน Facebook เป็นโซเชียลมีเดียสำหรับคนที่อายุค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย ในขณะที่ Instagram ก็จะเหมาะสำหรับคนที่เป็นวัยรุ่นหรือกำลังเริ่มทำงาน เพราะฉะนั้นการเลือกโซเชียลมีเดียการเลือกคอนเทนต์การออกแบบ ตั้งแต่เรื่องของการที่บอกว่าเวลาเราไปโพสต์อยู่บนโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งแพลตฟอร์มนั้นใครกำลังเป็นคนอ่านมัน เวลาอ่านแน่นอนนะครับเราก็คาดหวังว่าจะให้เกิด engagement คำว่า engagement ก็ตั้งแต่การที่เราเข้าไปดูคลิกไลค์การที่ดึงให้คนเข้ามาสนใจ เวลาที่เราทำกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำ live streaming รูปแบบของตัว Omni Media นอกจากในเรื่องของการที่เราบอกว่าดูของฝั่งที่เป็นโซเชียลมีเดียอย่างเดียวแล้วก็ยังไม่พอนะครับ จริงๆ เราต้องสนใจในเรื่องของตัว Physical Media ด้วยเช่นกัน การออกแบบในเรื่องของการที่บอกว่าลูกค้าไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนก็ตาม ยังสามารถที่จะเห็นแบรนด์เราเข้าถึงเราผ่านช่องทางที่เป็นโซเชียลมีเดียได้อย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งในเรื่องของการที่เอามากำหนดการทำตัว Channel Innovation ได้เช่นกันครับ เรื่องของตัว Channel Innovation นะครับก็จะมีตัวอย่างของแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว Nespresso นะครับ Nespresso ตอนเริ่มต้นเปิดตัวเนี่ยใช้ Innovation ที่เรียกกันว่า Indirect Distribution ก็คือพยายามหาตัว partner ที่เป็นธุรกิจ แล้วก็ไปกำหนดตัว positioning ของธุรกิจเหล่านั้น ดูซิว่าธุรกิจอันไหนบ้างที่สอดคล้องกับ positioning ของตัว product ที่เป็น Nespresso ในช่วงนั้นนะครับ ตัว Nespresso เนี่ยก็เอาเครื่องกาแฟของตัวเองเนี่ยกับตัวแคปซูลเนี่ยไปวางอยู่ตามโรงแรม Ritz-Carlton ตาม lounge ของสายการบิน ชั้นของตัว Business กับตัว First Class สิ่งที่ Nespresso ทำก็เป็นการสะท้อนภาพที่น่าสนใจก็คือทำให้คนเข้าถึง แต่ทำให้คุณไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย เป็นการทำให้คนเข้าใจได้เลยว่า เวลาที่คุณจะต้องซื้อตัว Nespresso ไม่ว่าจะเป็นเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวแคปซูล คุณจะต้องมี positioning ของตัวผู้บริโภคเองที่สอดคล้องอยู่กับ positioning ของตัวแบรนด์ต่างๆ หรือสถานที่ต่างๆที่ Nespresso ได้กำหนดไว้ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว Channel Innovation ที่น่าสนใจเหมือนกันครับ Channel Innovation นะครับอาจจะบอกได้ว่าเป็นหนึ่งกิจกรรมที่บริษัทส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้พูดถึง แต่ว่าการบริหารการกำหนดกลยุทธ์ในเรื่องของตัว Channel Innovation และให้ความสำคัญในลักษณะการมองภาพรวมควบคู่ไปกับเรื่องของตัว Marketing เรื่องของตัว PR จะเป็นกลไกสำคัญนะครับที่จะทำให้เราบริหารจัดการในการสื่อสารผลิตภัณฑ์หรือบริการของเราเนี่ยให้ตัวกลุ่มเป้าหมายเข้าใจแล้วก็ตัดสินใจซื้อหรือเข้ามาใช้บริการของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ และนี่คือ Grow Your Business with Innovation สำหรับตอนหน้าเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ว่าจะมีรูปแบบนวัตกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจ